อาจารย์ถ้ากลับมาดูนโยบายของไทยที่มีต่อสหรัฐนะครับ หลังจากที่พยายามที่จะเข้าไป คือคือถ้าดูจากลีลาและก็ท่าทีเนี่ย คือถ้าเป็นถ้าเป็นคนภายนอกที่ไม่ได้มีความรู้ทางการทูตเนี่ยก็จะมองรู้สึกว่า เอ๊ะจะจะพยายามที่จะทำให้สหรัฐเป็นศัตรูกับไทยหรือยังไงฮะเพราะว่าวิธีการเข้าไปซบอกจีน วิธีการเข้าไปซบอกรัสเซีย แต่วิธีการที่ไทยกับสหรัฐเนี่ยท่าทีของไทยที่มีต่อสหรัฐเนี่ยเป็นไปด้วยความไม่ค่อยมี มี มีมิตรอะนะฮะท่าทีของผู้นำของไทยเองก็แสดงอาการดูถูก พูดจาในลักษณะที่ถากถาง หรือไม่ก็ไม่ค่อยจะเป็นภาษาทางการทูตสักเท่าไหร่นะฮะท่าทีของรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศที่มีต่อ สหรัฐอเมริกาเองก็ดูจะไม่ค่อยให้เกียรติแล้วก็มีพฤติกรรมอะไรต่างๆมากมายตำหนิโจมตีอเมริกาอยู่บ่อยๆอาจารย์มองมองยุทธวิธีหรือจะเรียกว่านโยบายหรือการดำเนินการทางการทูตของของไทยที่มีต่อสหรัฐณเวลานี้เนี่ยอย่างไรฮะ
ผมมองอย่างนี้นะครับคุณจอมผมมองว่า มันเป็นปัญหาเรื่อง โลกทัศน์พื้นฐานทางการเมืองทางการทูตของรัฐและสังคมทั้งสองสองประเทศเนี่ย
อืม
ที่มันไม่เหมือนกัน
อืม
นะครับพอมันไม่เหมือนกันในหลายๆกรณีเนี่ยมันมีอาการ misconception หรือการตีความกันไปที่ อาจจะแตกต่างกันออกไปแล้วทำให้ช่องว่างเนี่ยมันถ่างขึ้นเรื่อยๆนะครับไอ้กรณีแบบนี้มันยกตัวอย่างสำคัญคืออะไรบ้าง
อืม
ผมพูดตรงๆว่า กรณีกลุ่ม สตรีศรีสยามใช่ไหมครับที่ออกมา กดดันเพื่อให้ขับไล่เอกอัครราชทูตสหรัฐคนปัจจุบันไปเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นกรณีของ โลกทัศน์ทางการทูตที่แปลกประหลาดและสวนทางกันของทั้งสองประเทศมากก็คือว่าพอยต์สำคัญมันคือกรณีหมิ่นพระบรมเดชานุภาพด้วยนะครับ เมื่อพูดถึงเรื่องตรงนี้หากเราย้อนไปในราชสำนักสยามในอดีตเนี่ยเราก็จะเห็นพฤติกรรมแบบนี้เหมือนกันนั่นก็คือว่า ราชสำนักสยามในสมัยรัชเกล้าพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ สหรัฐอเมริกาส่งทูตเข้ามาเพื่อจะปรับเปลี่ยนสัญญาการค้านะครับให้มันสอดคล้องกับผลประโยชน์มากขึ้นทูตคนนั้นก็คือโจเซฟ เบเลสเตียนะครับแต่ว่า ก็มีการ ขับทูตท่านนี้แล้วก็ทำให้การดำเนินการลงนามในสัญญาเนี่ยมัน ไม่บรรลุผลเพราะว่าทูต ก็ราชสำนักไม่พอใจนะครับที่ทูตท่านนี้ไม่เคารพในธรรมเนียมหรือว่ามีอาการความประพฤติที่ไม่เหมาะสม เช่นเช่นเดียวกันนะครับในสมัยรัชกาลที่สี่เนี่ยก็มีเรื่องการ ส่งช้างเข้าไปเป็นของขวัญให้กับผู้นำสหรัฐอเมริกาในช่วงที่มี ความเปลี่ยนแปลงทางการเมืองข้างในนะครับแต่ว่ามันก็มีการตอบกลับมาจากประธานาธิบดีลินคอล์นนะครับว่ารับในไมตรีจิตแต่ว่าก็ไม่สามารถรับช้างไว้ได้นะครับเพราะว่าเทคโนโลยีของอเมริกาเนี่ยมันเป็นไปถึงขั้นผลิตเครื่องจักรไอน้ำทำให้โลจิสติกทางด้านบกและเรือเนี่ยมันมันไปไกลกว่าที่จะใช้ช้างนะครับซึ่งซึ่งมันสะท้อนถึงโลกทัศน์ทางวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีที่มันแตกต่างกันมากเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นผมคิดว่าทั้งสองรัฐเนี่ยมันเลยมีอะไรที่เป็นเป็นปมพื้นฐานในระบบความคิดที่แตกต่างกันอยู่แล้วนะครับแล้วยิ่งเมื่อประเด็นมันเข้าไปสอดคล้องกับเรื่องหนึ่งหนึ่งสองหรือหมิ่นพระบรมเดชานุภาพเนี่ยมันก็จะทำให้มี คนกลุ่มหนึ่งที่เป็น sentiment สำคัญของชาตินิยมไทยที่เป็นราชาชาตินิยมหรือเสนาราชาชาตินิยมเนี่ยออกมามองอเมริกาในแบบที่เขาเรียกว่ามันเป็น centric ของทางฝั่งที่เป็นโลกจารีตประเพณีของในสยามประเทศหรืออุษาคเนย์อยู่แล้วนะครับแต่ว่าอเมริกาเองเนี่ยประเพณีทางการทูตหรือการส่งทูตมาเนี่ยมันไม่ได้มองเรื่องพวกนี้เป็นตัวตั้งนะครับบางคนบอกว่าอเมริกาไม่มีความรู้การทูตของในสังคมเข้าไปประจำการอันนั้นก็ก็ว่ากันไปแต่ผมคิดว่าสถานภาพของอเมริกาเนี่ยมันอาจจะไม่ต้องสไลด์ตัวเองให้เข้ามาใส่ใจเรื่องพวกนี้อย่างอย่างเต็มอัตรามากนักนะครับเพราะว่าด้วยการที่เป็นมหาอำนาจทางการเมืองโลกแล้วเขาก็มอง
อืม
political regime ในแต่ละประเทศเนี่ยในลักษณะที่ว่าใครเป็น ผู้กุมกลไกในการตัดสินใจนโยบายสำคัญมากกว่าสักเท่านั้นน่ะ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นผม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 คิดว่ามันโลกทัศน์ทางการทูตต่างกันแบบนี้มันก็เลยคุยกันยากมันนักรัฐศาสตร์แบบชาวอิตาเลียนบางท่านจิโอวานีเนี่ยก็พูดว่าเป็น
อืม
misconception นะครับมันก็เป็นเรื่องของการ โอ้โหตีความหรือ concept ที่มันไม่เหมือนกันแล้วมันผิดเพี้ยนนะครับแต่ว่าถ้าเราไม่เคลียร์ตรงนี้ตั้งแต่แรกนะครับคุณจอมมันก็จะไปสู่ความร้าวฉานทางการทูตที่มันสะสมบ่มเพาะสร้างความรุนแรงโดยไม่จำเป็นนะครับวันนี้ผมคิดว่าสิ่งที่พึงระวังให้ดี
อืม อืม อืมครับอย่างกลุ่ม สตรีศรีสยามหรือว่ากลุ่มคนไทยบางกลุ่มเนี่ยที่มองว่าพฤติการหรือว่า อะไรล่ะ วิธีคิด หรือว่าแนวคิดอะไรต่างๆของเอกอัครราชทูตสหรัฐประจำประเทศไทยนั้นไม่ ไม่ดูจะไม่เป็นกลางและพยายามที่จะเข้ามาแทรกแซง เรื่องการเมืองภายในประเทศนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือมองว่า ทูตสหรัฐคนนี้เนี่ยไม่ได้มีความเข้าใจ การจะ ความเข้าใจในความเป็นสังคมไทยหรือบริบทของสังคมไทยแล้วก็บอกว่าคนที่เป็นทูตจะต้องเข้ามาทำหน้าที่ในการที่จะ สมมติว่าเป็นทูตประเทศไหนก็ต้องไปทำให้ประเทศนั้น มีความเป็นอยู่ที่ดีหมายถึงว่าต้องเข้ามาช่วยหรือเข้ามาเพื่อที่จะสนับสนุนไม่ใช่เข้ามาเพื่อที่จะมาตั้งคำถามมาวิพากษ์วิจารณ์มาแทรกแซงกิจการภายในอาจารย์คิดว่าวิธีคิดนี้เป็นวิธีคิดที่ถูกไหมฮะในการที่จะให้ทูต เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของการที่จะสร้างความเจริญให้กับประเทศนั้นๆหรือว่าทูตจะต้องปฏิบัติตามนโยบายของรัฐบาลของตัวเองอย่างเดียวเป็นหลักหรือมองอย่างไร
เออผมคิดว่า คนเป็นนักการทูตเนี่ยมันก็ต้องมี คุณสมบัติที่ผสมผสานหนึ่งก็คือ
อืม
การดำเนินกิจกรรมทางการทูตเพื่อตอบสนองผลประโยชน์แห่งชาติหรือนโยบายต่างประเทศของรัฐตัวเองเป็นตัวตั้งนะครับ
อืม
กับสองเนี่ยก็คือการเรียนรู้เข้าใจ ขนบธรรมเนียมภูมิหลังทางประวัติศาสตร์หรือโครงสร้างการเมืองของรัฐที่ตัวเองไปประจำการอยู่ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมคิดว่า ทูตสหรัฐอเมริกาท่านเนี้ยก็อาจจะเรียกว่าจะว่าไม่ได้ทำการบ้านเลยก็ก็คงจะไม่ใช่นะครับ แต่ผมมองว่ามันอาจจะมีจุดเปราะบางหรือช่องว่างให้สังคมไทยได้โจมตีตรงนี้
อืม
แต่แต่ว่า สิ่งสำคัญก็คือว่ามันสะท้อนความขัดแย้งกันอย่างหนึ่งระหว่าง
อืม
หลักความเป็นตัวของตัวเองของคนชาตินั้นๆนะครับ
อืม
กับหลักความเป็นสากลหลักของวัฒนธรรมที่มันถูกสถาปนามากขึ้นนะให้ให้ให้เป็นกรอบปฏิบัติเป็นธรรมเนียมของโลกนะผมผมคิดว่าทูตสหรัฐเนี่ยเข้าใจหรือเล่นในบทหลังๆมากกว่า
อืม อืม อืม
นะครับเพราะเขาเขาคิดว่าการที่ประเทศไทยจะมี political transition ที่มันสร้างสรรค์เนี่ยหรือเป็นประชาธิปไตยที่สถาบันมันมันฟังก์ชันมันสามารถทำงานได้เนี่ยนะครับส่วนหนึ่งเนี่ยมันมันต้องเข้าใจหลักการ
อืม
นะครับหลักการสากลนะครับในในเรื่องของ ประชาธิปไตยหรือทางการเมืองเปรียบเทียบนะครับผมผมคิดว่าเขาเขาเล่นในประเด็นตรงหลังนี้ซะมากกว่าก็เลยทำให้มีปัญหานะครับแต่ว่าปัญหาอีกอันนึงที่มา วัฒกรรมหรือปรัชญาทางการเมืองที่มา โต้แก้นะครับจากทางโลกตะวันตกที่มาโต้แก้กับ รัฐที่เขามักจะประกาศตัวเองว่ามีประชาธิปไตยแบบไทยๆประชาธิปไตยแบบอุตสาคเนย์ประชาธิปไตยแบบเอเชียอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม อืม
มัน มันมีกระแสการโต้กลับดีเบตที่ไม่รู้จบอยู่เหมือนกันนั่นนะครับเพราะเพราะว่ามันมันมันหาจุดที่ลงตัวหรือว่าใครจะชนะใน
อืม อืม
argument แบบต่างๆอย่างเงี้ยยากอยู่เหมือนกันนะครับแต่เพียงแต่ว่าสิ่งที่อเมริกาพยายามต้องการจะเข้ามาเนี่ยมันมันคืออาจจะเน้นในเรื่องของหลักการสากลเสียมากกว่านะครับแต่ว่ามันก็เปิดช่องว่ามัน มันไอเรื่องการทำความเข้าใจเรื่องประชาธิปไตยแบบไทยๆซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นทั้งคุณลักษณะแล้วมันเป็นทั้งวาทกรรมนะครับ
อืม
ของของแต่ละกลุ่มการเมืองด้วยซ้ำไปอ่ะแต่ว่ามันจะหักล้างกันยังไงเนี่ยผมคิดว่าตรงตรงนี้มันเป็นเป็นประเด็นที่ ดีเบตขบคิดกันไม่แตกนะครับอันนี้คือเป็นปัญหาเหมือนกันที่ทำให้สร้างความร้าวฉานหรือเป็นไดเลม่านะครับ
อืม อืม อืมครับอาจารย์ครับ อาจารย์ครับคิดว่าทางสหรัฐอเมริกาเขาไม่เข้าใจความเป็นประชาธิปไตยแบบไทยๆหรือว่า เขามองความเป็นสากลซึ่งแน่นอนมันก็ต้องมองเป็นความเป็นสากลแต่ว่า ในความเป็นสากลเองเนี่ยก็ต้องยอมรับอัตลักษณ์ของความเป็นประชาธิปไตยแบบไทยๆไหมฮะในในในวิถีทางการทูตและการที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์หนึ่งหนึ่งสองออกมาวิพากษ์วิจารณ์การจับกุมประชาชนที่ออกมาต่อต้านรัฐบาลคสชเนี่ย อันนี้ก็ถูกมองว่าเป็นการแทรกแซงกิจการภายในของประเทศไทยอาจารย์มองอย่างไรครับ
คือ ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่า ประเทศไทยเนี่ยเมื่อผ่านการรัฐประหารเนี่ยชนชั้นนำต้องการที่ให้สังคมเนี่ยยึดกุมความสงบเป็นตัวตั้งนะครับแต่คราวนี้แม้ จริงๆแล้วเนี่ยแม้ว่าจะมีความพยายามที่จะพูดว่าวัฒนธรรมการดีเบตขัดแย้งกันแต่ขอให้มันสันติเนี่ยมันก็สามารถเกิดขึ้นได้นะครับแต่ว่าเอาเข้าจริงๆเนี่ยมันก็ต้องใช้ใช้เวลาอยู่เหมือนกันในการ ปรับปรุงแก้ไขหรือปฏิรูปนะครับแต่ผมมองอย่างนี้ผมตั้งข้อสังเกตอย่างนี้นะครับคุณจอมว่า คือเมื่อสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับเล่นท่าทีทางการทูตแบบเนี้ยแล้วอยู่ในช่วงที่คนไทยไม่ใช่น้อยเหมือนกันเนี่ยนะครับที่ ที่อาจจะ คิดเห็นนะครับไม่ว่าเขาจะคิดถูกหรือผิดยังไงเนี่ยแต่ว่าเขาคิดนะว่าความสงบตอนนี้สำคัญมากกว่าการเลือกตั้งนะครับถ้าความสงบตรงนี้สำคัญมากกว่าการเลือกตั้งเนี่ย สหรัฐอเมริกาซึ่งเข้ามาแล้วมีลักษณะเป็นมหาอำนาจทางการเมืองโลกนะครับมันก็เข้าไปสู่อ่า sentiment หรือความรู้สึกทั่วๆไปนะครับเหมือนลักษณะที่ประเทศเล็กกำลังถูกรังแกคุกคามจากทางประเทศใหญ่นะครับซึ่งประเด็นจริงๆแล้วอ่ะมันอาจจะ
อือฮึ
เป็นเรื่อง การให้หลักการประชาธิปไตยที่มันสร้างสรรค์จริงๆเนี่ยมันบ่มเพาะและมันฟังก์ชันได้ในสังคมไทยนะครับแต่ว่าด้วยการที่สถานการณ์มันเปลี่ยนแปลงแบบนี้ในเมืองไทยแล้วก็สถานภาพของอเมริกาที่เป็นมหาอำนาจทางการเมืองโลกเนี่ยมันก็ทำให้มีคนบางกลุ่มอ่ะไม่ใช่น้อยเลยนะครับที่คิดในเชิงลบ ต่อ นโยบายต่างประเทศหรือท่าทีทางการทูตของสหรัฐอเมริกานะครับแล้วมันก็ทำให้มีคนบางกลุ่มเหมือนกันที่คิดว่า เอาเข้าจริงๆอ่ะอุดมการณ์มันไม่สำคัญเท่ากับหลักการที่เรียกว่าไม่มีมิตรแท้และศัตรูที่ถาวรบนเวทีทางการเมืองนะครับมันมีแต่ผลประโยชน์เท่านั้นที่ถาวรมันก็จะมีคนไทยบางคนที่คิดอยู่ว่า สัมพันธภาพประชาธิปไตยแบบไทยๆเนี่ยนะครับก็คือหลักการ origin จริงๆเนี่ยมันถูกทำให้ชัดเจนในสมัย ระบบพ่อขุนอุปถัมภ์จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์แต่ก็เป็นช่วงที่มีสัมพันธภาพที่แนบแน่นและได้รับการสนับสนุนงบประมาณการพัฒนาประเทศถนนมิตรภาพหรืออะไรต่างๆจากสหรัฐอเมริกานะครับแล้วมันก็มีคนบางกลุ่มคิดเหมือนกันว่าตกลงประชาธิปไตยจริงๆเนี่ยนะครับมัน มันคืออะไรกันแน่ นะครับแล้วก็ ท่าทีของสหรัฐอเมริกานะครับซึ่งเป็นชาติที่มีการปกครองแบบประชาธิปไตยแต่ว่าก็ก็เคยมีสายสัมพันธ์กับระบอบเผด็จการเพื่อ ชั่งน้ำหนักว่ามหายุทธศาสตร์หรือผลประโยชน์รอบภูมิภาคอ่ะมันมีความสำคัญนะครับก็ถึงได้ keep contact กับ political regime แบบนี้แม้กระทั่งการที่เข้าไปในเวียดนามก็ยังมีคนไทยบางกลุ่มเท่าที่ผมสอบถามก็ยังตั้งคำถามแบบนี้อยู่นะครับซึ่งซึ่งผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ complex มันซับซ้อนมากแล้วมันก็เป็น ดราม่าหรือกรอบความคิดอะไรหลายๆอย่างที่มันไม่ตรงกันนะครับค่อนข้างลึกซึ้งอยู่อธิบายยากเหมือนกันนะครับ
ครับอาจารย์ถ้าอย่างในความขัดแย้งทางการเมืองในประเทศไทยก็มีประชาชนออกมาเป็นสองกลุ่มอย่างที่เราทราบกันนะฮะทีนี้อีกกลุ่มหนึ่งก็มองสหรัฐอเมริกาว่าไม่เป็นกลางทางการเมือง ไม่เป็นกลางทางการเมืองในความขัดแย้งในประเทศไทย อาจารย์คิดว่า สหรัฐอเมริกาพยายามที่จะสนับสนุนกลุ่มประชาชนฝั่งเสื้อแดงมากกว่าที่จะ เห็นใจหรือเข้าใจกลุ่มคนเสื้อเหลืองไหมฮะ
ผมคิดว่า มันมีตัวแปรหลายอย่างนะครับหนึ่งก็คือแหล่งการทูตที่นักการทูตสหรัฐอเมริกาเนี่ย เข้าไปคอนแทคหรือซับข่าวเนี่ยมันมาจากกลุ่มไหนมากกว่ากันนะครับ
อืม
นะคือว่าถ้ามาจากกลุ่มคนเสื้อแดงมากกว่านะครับ การ การ การตัดสินใจนโยบายหรือการแสดงออกหลายๆอย่างเนี่ยมันมันมันก็เป็นเรื่องปกตินะครับที่ที่ทำให้มีคนไทยไม่น้อยอาจจะคิดว่าแบบเออมันมันมันเอนไปทางกลุ่มนั้นหรือเปล่ามันอยู่ที่แหล่งข่าวพื้นฐานทางการทูตที่สหรัฐอเมริกาซับอะนะครับไม่ว่าจะเป็น
อืม
ในแบบ on ground หรือ underground ก็ตามนะครับ
ครับ
กับอีกกรณีหนึ่งเนี่ยผมคิดว่า มันก็ จริงๆแล้วมันเป็นความ ความประสงค์ของสหรัฐอเมริกานะครับคือแม้ว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะ จะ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 ต้องชั่งน้ำหนักระหว่าง การให้ประเทศหนึ่งเป็นประชาธิปไตยแต่ว่าถ้าประเทศนั้นเนี่ยยังเป็นอำนาจนิยมอยู่แต่ว่าพอจะเสนอ option ในทางยุทธศาสตร์เพื่อให้สหรัฐอเมริกาสามารถปักหมุดเอเชียหรืออย่างอำนาจบนเวทีการเมืองโลกได้เนี่ยมันก็อาจจะมีมีมีการคบค้าสมาคมหรือรอมชอมกันอยู่บ้างแต่กดดันบ้างนะครับในในบางมิติเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าสหรัฐอเมริกาเองเนี่ยด้วยการที่เป็นเจ้าวัฒนธรรมประชาธิปไตยแต่ก็เป็นเจ้ามหายุทธศาสตร์โลกด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยมันก็คือ ผลประโยชน์และความมั่นคงแห่งชาติซึ่งนักการทูตสหรัฐหรือว่านักการทหารต่างประเทศเนี่ยมันถูกหล่อหลอมไว้ในสิ่งแบบนี้อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นในบางครั้งเนี่ยเขาก็จะไป เล่นกับบางประเทศเนี่ยเพื่อให้เป็นประชาธิปไตยแต่ถ้าบางประเทศนั้นเนี่ยยังไม่เป็นกำลังจะเป็นแต่ก็เสนอ option ทางยุทธศาสตร์ที่น่าพอใจให้กับสหรัฐอเมริกามันอาจจะมีการรอมชอมกดดันบ้างแบบละมุนละม่อมนะครับแต่ว่าไม่ได้กดดันคุกคามแบบเอกอุนะครับหรือเต็มอัตราจังหวะเนี่ยตรงนี้มันก็น่าคิดสำคัญที่ว่า ประเทศไทยตอนนี้นะครับยืนอยู่ตรงจุดไหนยืนอยู่ตรงจุดที่จะให้สหรัฐอเมริกาเนี่ย เล่นหรือวางน้ำหนักแบบไหนมากกว่ากันนะครับเพราะนั้นเราเองก็อยู่ในช่วงการตัดสินใจที่ต้องละเมียดละไม ใคร่ครวญละมุนละม่อมด้วยว่า หากยังมีวิถีทางการเมืองแบบนี้ก็คือรัฐบาลทหารยังค้ำยันอำนาจอยู่แบบเนี้ยนะครับแล้วตัวเองก็เข้าไปสไลด์กับจีนกับรัสเซียมากขึ้นเนี่ยแต่ขณะเดียวกันถ้าหากว่าผู้นำไทยเนี่ยเสนอ strategic option ให้กับสหรัฐอเมริกาในการขยายฐานปักหมุดเอเชียด้วยเนี่ยมันก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือการ
อืม
ปรับความสัมพันธ์กลืนกายทางการทูตให้มันมีความกดดันบ้างแต่อาจจะลดระดับลงบ้างเรื่องนี้ต้องดูกันยาวๆนะครับต้องดูกันยาวๆ
อืม ครับเวลามีประเด็นระหว่างไทยกับสหรัฐขึ้นมาเนี่ยนะก็จะมีกลุ่มคนไทยที่ไม่พอใจสหรัฐเนี่ยก็จะมองว่า ประเทศไทยไม่ใช่เมืองขึ้นของสหรัฐอเมริกา อเมริกาไม่ใช่พ่ออะไรเงี้ยนะฮะ คำพูดที่แสดงออกมาแบบนี้หรือว่าจะเป็น วาทกรรมหรืออะไรก็แล้วแต่เราจะเรียกเนี่ยมันมันสะท้อนอะไรไหมอาจารย์
อืมผมคิดว่ามันสะท้อน มันสะท้อนลักษณะ ธรรมชาติและปมทางประวัติศาสตร์ของรัฐโลกที่สามหรือประเทศที่มีขนาดเล็กหรือขนาดกลางบนกระดานทางการเมืองโลกนะครับ
อืมอืม
รัฐและสังคมไทยก็หลีกไม่พ้น แคตตากรีหรือการจัดประเภทแบบนี้นะครับว่า
อืม
เราไม่ใช่มหาอำนาจในภูมิภาคเอเชียเพราะฉะนั้นการที่มีมหาอำนาจเนี่ย เข้ามาท้วงติงกดดัน
อืม
หรือบางทีถ้าพูดกันตรงๆว่าก็ก็อาจจะถือหางฝ่ายที่เป็นปฏิปักษ์กับชนชั้นปกครองที่ทรงพลังณตอนนี้นะครับบนเวทีการเมืองภายในอยู่ได้ซ้ำเนี่ย
อืม อืม
นะครับมันมันก็นำมาสู่ความรู้สึกที่กระอักกระอ่วนแล้วมัน
อืม
ซ่อนรูปให้ หน่อพื้นฐานของลัทธิชาตินิยมไทยเนี่ยนะครับมันมันแตกตัวขยายผลแล้วก็ระเบิดออกมานะครับว่าโดยเฉพาะความเป็นเสนาราชาเนี่ยซึ่งถ้ามีอะไรอะไรอะไรมากระทบโดยเฉพาะเช่นกรณีหนึ่งหนึ่งสองอะไรต่างๆมันจะมีกลุ่มคนจำนวนหนึ่งเหมือนกันนะครับที่ที่ลุกและพุ่งทะยานทางด้านนี้แล้วบวกกับบางคนเนี่ยจริงแล้วหลายคนด้วยซ้ำอ่ะเวลาเราหนีไม่พ้นนะครับระบบการศึกษาไทยมันก็แบบเรียนการศึกษาต่างๆเนี่ยทางสังคมศึกษาเนี่ยเวลาคนรุ่นอาจจะ อายุห้าสิบปีอย่างเงี้ยฮะ
ครับ
ก็จะรับรู้ในสิ่งที่เรียกว่าเป็นการคุกคามจากจักรวรรดินิยมนะครับหรือจากรัฐมหาอำนาจไม่ว่าจะเป็นอังกฤษฝรั่งเศสนะครับ จริงๆแล้วอเมริกาเนี่ยในแบบเรียนเนี่ยเขาวางตัวให้ค่อนข้างเป็นมิตร นะครับกับประเทศไทยด้วยซ้ำไปในแบบเรียนทางประวัติศาสตร์เดี๋ยวมันจะผิดจากฝรั่งเศสมาก
อืม อืม
นะครับแต่เนื่องจากว่าสถานการณ์การเมืองตอนนี้มันเปลี่ยนแล้วสถาบันกษัตริย์ถูกโจมตีนะครับมันก็ทำให้มีแบบ องค์ประกอบหรือเชื้อฟืนหลายๆอย่างเนี่ยมันสะดุ้ง ลุกขึ้นมานะครับกลายกลายเป็นว่าเบี่ยงเบนประเด็นไปกลายเป็นเอาภาพอเมริกาที่ถูกรัฐโลกที่สามหลายๆแห่งมองว่าเป็นจักรวรรดินิยมที่น่าสะพรึงกลัวเนี่ยเอาเข้ามาใส่ตรงนี้ด้วยนะครับทั้งๆที่ประวัติศาสตร์การทูตเนี่ยของเรากับอเมริกาค่อนข้างเป็นบวกนะครับ
อืม อืม
แต่แต่ว่าเออมันมันมันก็ถูกถูกถูกใช้ถูกตีความตามสถานการณ์เพื่อผลประโยชน์ของแต่ละกลุ่มอำนาจไปนะครับ
อืมครับอาจารย์ถ้าการจะ ฟื้นฟูความสัมพันธ์ ระหว่างรัฐบาลเผด็จการทหารในไทยกับสหรัฐเนี่ยมันจะต้องทำอย่างไรฮะ คือจะต้องแน่นอนเราสหรัฐสหรัฐก็ทิ้งเราไม่ได้เราก็ทิ้งสหรัฐไม่ได้ทีนี้การจะฟื้นฟูความสัมพันธ์ให้ ให้การต้อง ประโยชน์ต่างตอบแทนซึ่งกันและกันระหว่างสองประเทศเนี่ย ไทยควรต้องปรับอะไรไหมครับคืออเมริกาเราคงไม่สามารถที่จะไปให้เขาปรับอะไรได้แต่ถ้าบอกว่าไทยควรต้องปรับปรุงอะไรในยุทธศาสตร์ทางการทูตระหว่าง รัฐบาลทหารไทยกับ อเมริกาเนี่ย จะต้องจะต้องทำอย่างไรฮะถึงจะถึงจะมีบรรยากาศที่ดูเป็นมิตรมากกว่านี้
ผมคิดว่า ใน ในธรรมเนียมการปฏิบัติตามปกติเนี่ยนะครับ หลายๆรัฐก็ใช้กันสหรัฐอเมริกาก็ใช้กันเนี่ย
อืม
บางครั้งมันก็ต้องมีการผ่อนคลายความตึงเครียด
อืม
นะครับการผ่อนคลายความตึงเครียดเนี่ย หรือเดตองเนี่ยสหรัฐอเมริกาก็ช่ำชองดีในยุคสงครามเย็นเราก็จะเห็น
อืม
แม้กระทั่งการรอมชอมกับจีนเขาก็มีเรื่องของการทูตปิงปองอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ ในกรณีของไทยกับสหรัฐอเมริกาเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย เราลืมละเลยไปอย่างหนึ่งว่า ภาพพื้นฐานของไทยกับสหรัฐอเมริกาในอดีตเนี่ยมันค่อนข้างบวกแล้วก็มีคนไทยไม่ใช่น้อยอ่ะที่รับวัฒนธรรมแบบ Americanization เยอะนะครับคนไทยจำนวนมากไปศึกษาที่อเมริกาใช้ชีวิตอยู่อเมริกาแล้วก็ภาพมันออกมามันก็หลายอย่างมันก็เป็นบวกด้วยซ้ำไป
อืม ครับ อืม
แต่เพียงแต่ว่ามันก็จะมีคน กลุ่มหนึ่งอ่ะนะครับที่อาจจะไม่ได้เคยไปสหรัฐอเมริกาอาจจะไม่ได้เคยรับรู้ข้อมูลเกี่ยวกับสหรัฐอเมริกามากนักแต่เขารับรู้เกี่ยวกับโลกจารีตประเพณีทางประวัติศาสตร์การปกครองไทยนะครับหรือว่าเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยหลายคนเนี่ยมี perception เรื่อง โครงสร้างทางประวัติศาสตร์เนี่ยระหว่างสองประเทศเนี่ยที่มันไม่เหมือนกัน คนไทยหลายคนนะอาจจะเชื่อใน สังคมแบบศักดินาหรือพีระมิดที่มี อีลีทอยู่ข้างบนนะครับแล้วก็ด้านล่างมันก็เป็น เป็นเป็นไพร่หรือเป็นอะไรอย่างนี้ลดหลั่นกันลงไปแต่ว่าของอเมริกาเนี่ยมันประวัติศาสตร์การบุกเบิกประเทศแล้วขยายตัวมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับผมคิดว่าการจัดวางจังหวะทางการทูตที่เหมาะสมเนี่ยอันดับแรกเลยก็คือทำการทูตวัฒนธรรมแลกเปลี่ยนทั้งสองประเทศเนี่ยให้มันเข้าใจกันมากขึ้นนะครับแล้วก็ไทยเองก็ต้องการ option หรือช่องทางตรงเนี้ยเพื่อจะ รอมชอมหรือผ่อนคลายความตึงเครียดนะครับเพื่อให้สังคมไทยเนี่ยอาจจะไม่ต้องเครียดมากนะครับกับ สัมพันธภาพที่บางทีบวกบ้างร้าวฉานบ้างระหว่างไทยกับอเมริกา กรณีที่สองเนี่ยก็คือว่ามันมีโมเมนต์นะครับหรือว่ามันจะมี จุดหัวเลี้ยวหัวต่อในทางการเมืองระหว่างประเทศนับจากนี้ต่อไปเหมือนกันว่าถ้าไทยเข้าช่องถูกเนี่ยที่จะทำให้ผลประโยชน์ไทยกับสหรัฐอเมริกาเนี่ยมัน มันแมทช์กันนะครับหรือมันลงตัวกันเนี่ยนะครับเช่นไทยตัดสินใจ ยอมถือนโยบายที่เรียกว่า ถอยห่างจากจีนนะครับสลัดโครงการต่างๆของจีนมากขึ้นให้เป็นรูปธรรมชัดเจนเนี่ยนะครับแล้วก็ ยอมรับทางเลือกจากสหรัฐอเมริกาแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่า ก็ให้คำมั่นแถลงการอย่างเหมาะสมนะครับว่า time frame จริงๆแล้วมันจะเป็นยังไงแล้วก็ road map ในการทำให้ประเทศเป็นประชาธิปไตยที่มันบรรจุสาระ concept ที่ตะวันตกเขาจะเข้าใจได้จริงๆนะครับคือไม่ไม่ใช่ว่าเราแบบยืนการเอ้ยประชาธิปไตยแบบไทยๆมันต้อง สงบแบบนี้ต้องไม่ตีกันไม่วุ่นวาย ผมคิดว่าสังคมตะวันตกต้องการ สาระหรือคำอธิบายหรือ backup ในเชิงทฤษฎีปรัชญาการเมืองที่มันมากลุ่มลึกกว่านี้นะครับถ้าเผื่อว่ามีการ ไขข้อข้องใจแบบนี้หรือแถลงแผน โรดแมพเพื่อประชาธิปไตยที่มันชัดเจนแล้วเป็น sense ของตะวันตกที่เขาเข้าใจได้เนี่ยผมผมคิดว่ามันจะช่วยได้เยอะเลยทีเดียวนะครับแต่อย่างที่ผมบอกคุณจอมไปนะครับว่า สิ่งสำคัญก็คือมันเรื่องของ ความรับรู้หรือ concept พื้นฐานที่มันไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับเมื่อไม่เหมือนกันอยู่แล้วมีสถานการณ์ตึงเครียดแบบเนี้ยน้อยคนที่จะตั้งสติแล้วทอนความเป็นอีโก้ของตัวเองลงได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่จะดีที่สุดในตอนนี้เบื้องต้นเนี่ยมันจะต้องมีนวัตกรรมทางการทูตกิจกรรมทางการทูตเพื่อปรับผ่อนคลายความตึงเครียดแล้วก็รออ่า อ่าอะไรนะครับ รอจุดบรรจบ ช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อที่มันจะทำให้เรากับสหรัฐอเมริกาเนี่ยมี moment ที่มันลงตัวนะครับซึ่งอาจจะต้องดูต่อไปในอนาคตว่ามันเป็นช่วงเวลาไหนหรือประเด็นไหนนะครับอันนี้ก็ต้องใจเย็นๆหน่อย